ร้านซุ่ยเฮงข้าวมันไก่ไหหลำเจ้าแรกของเจริญกรุง เปิดมากว่า 100 ปีเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว ดังไกลขนาดถึงฮ่องกง ทั้งเยินตะหัวหมี่เสียก็ต้องมาเช็คอินกันแล้ว วันนี้สั่งไก่จานใหญ่มาเลย พร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว สามารถใส่ขิงใส่พริกใส่ซีอิ๊วเพิ่มความเผ็ดร้อนกลมกล่อมได้ ไก่ที่ร้านเขาใช้ไก่ตอนเนื้อนุ่มหนังเด้งข้าวมันไก่ก็เป็นข้าวเรียงเม็ดไม่แฉะไม่มันเกินไป น้ำจิ้มของที่นี่เป็นเต้าเจี้ยวแบบไม่หวานมากกำลังดีมาดามชอบมากค่ะ ของขึ้นชื่ออีกอย่างของร้านนี้คือ ซุปฟักตุ๋นมะนาวดอง เปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆ เอาไว้กินตัดเลี่ยนกับข้าวมันไก่ได้ ต้มยำขาไก่ เครื่องแน่นทั้งตะไคร้ใบมะกรูดผักชี รสชาติเปรี้ยว ไก่ทอดเมนูขวัญใจเด็กอ้วน แป้งบางกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำหอมกลิ่นหมักกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใครมาแถวเจริญกรุงสามารถลิ้มลองความอร่อยของร้านซุ่ยเฮงข้าวมันไก่ได้ค่ะ เขาเปิด 6:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งจอดรถได้ที่วัดสุทธิวรารามค่ะ